ไทยอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วกลับสู่ประเทศจีนแล้ว หลังเปิดให้สักการะ เจ็ดสิบสาม วัน รมช.ธีรัตน์ร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุกลับสาธารณรัฐประชาชนจีน หลังเปิดให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวจีน และนักท่องเที่ยวต่างชาติ เข้ากราบสักการะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวธีรัตน์ สำเร็จวานิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ถวายพวงมาลัยสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว และเข้าร่วมขบวนเกียรติอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ออกจากมณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อไปขึ้นเครื่องบินณกองบิน หก ดอนเมือง โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธี พระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ถูกอัญเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวจีน และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้มีโอกาสกราบสักการะในประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา เจ็ดสิบสาม วัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้ยังเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพและความร่วมมือทางศาสนา และวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศ หลังเสร็จสิ้นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้วได้ถูกอัญเชิญขึ้นเครื่องบิน เพื่อเดินทางกลับสู่ประเทศจีน ท่ามกลางความศรัทธาและความปลื้มปิติของพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมส่งเสด็จ